ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับบิ๊ก BBsmartcar เช่นเคยครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่ราเชนนะครับ พี่ราเชนวันนี้พี่ราเชนมาออกรถอะไรนะครับ
โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ครับ
ปี 2006นะพี่เนาะ สีดำตัวนี้ four wheel เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ ครับ
อยากสอบถามว่าพี่รู้จัก BBsmartcar มาได้อย่างไรครับพี่ราเชน
ก็เข้าไปในเว็บไซต์แล้วเจอครับ เจอแล้วก็ขอเบอร์โทรโทรติดต่อเซลล์ได้เลยครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับพี่ราเชนแล้วก็ ต้องบอกก่อนนะฮะพี่ราเชนก็เป็นกิจการส่วนตัวนะครับ แต่ไม่น่าเชื่อนะครับ อนุมัติเร็วมากเลยครับพี่ราเชนรู้สึกยังไงครับ
ก็โอเคครับถือว่ารวดเร็วประทับใจดีครับ
ครับผม อยากจะฝากอีกเรื่องนะครับพี่ราเชนสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เพื่อนๆที่อยากจะออกรถรบกวนพี่แนะนำให้หน่อยครับ
ได้ครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ครับผมก็
ก็ประทับใจหลาย ๆ อย่างครับที่นี่ครับ
โอเคครับพี่ราเชนขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ
ครับ